สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ พามาชมรถ 2 คันนะครับ ISUZU FTR 240 นะครับ ตู้แห้ง 10 บานนะครับ อยากได้ตัวถังแบบไหนแจ้งได้นะครับสำหรับ ลูกค้าที่ต้องการใช้คอกหรือพื้นเรียบนะครับ หรือกระบะคาโก้นะครับ สามารถแจ้งร้านได้นะครับ เดี๋ยวขึ้นเบอร์โทรให้นะครับ สังเกตดีๆนะครับ เบอร์โทรนะครับ อยู่บนหน้าจอของท่าน มี ID Line ด้วยนะครับ มีทั้งเบอร์โทรและ ID Line นะครับ แล้วก็สำหรับลูกค้าที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับ กด subscribe กดกระดิ่งนะครับ กดไลค์กดแชร์อย่าลืมเข้าไปกดนะครับ จะได้ไม่พลาดรถเข้าใหม่นะครับ ก็ อย่างที่เห็นนะครับ 6 ล้อตู้แห้ง 10 บาทนะครับ ISUZU FTR 240 แรงม้านะครับจดทะเบียนปี 56 มี 2 คันนะครับ รถน้ำมันนะครับ รถแก๊สก็มีนะครับ สนใจก็เข้ามาชมได้นะครับสำหรับเดี๋ยวเดินดูรอบๆรถกันก่อนนะครับ สำหรับ2คันนะครับ ปีนี้ สองคันนี้นะครับ ปี 56 นะครับ ปี 56 ยางเต็มๆนะครับ รถพร้อมใช้งานทั้งสองคันนะครับ เอามาเข้ามาเก็บ ทำความสะอาดนะครับ หรือเบาะแล้วก็เบาะขานะครับ แล้วก็ภายในทำความสะอาดทั้งหมดนะครับ สนใจยังไงนะครับ เข้ามาชมรถได้นะครับ ร้านเปิดทุกวันไม่มีวันหยุดนะครับ มาไม่ถูกนะครับ เข้าไปใน Google Map พิมพ์รถบรรทุกดีๆนะครับ กดนำทางมาได้เลยนะครับสำหรับ2คันนี้นะครับ ตามสภาพอยู่ราคาอยู่ที่ 1,50,000 บาทเท่านั้นนะครับ สนใจยังไงครับกริ๊งกังโทรสอบถามได้เลยนะครับ ยินดีรับสายหรือทักถามได้ใน Line แอดหรือว่า inbox เพจนะครับ ก็วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ